ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนอยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map 99 คืนในป่านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดนะครับวันนี้มีโค้ดมาแจกก่อนที่จะอัปเดตใหม่ในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าคืนนี้นะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปจะมีการอัปเดตนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมาอัปเดตโค้ดเก่านะครับเนาะและโค้ดใหม่ไปในตัวนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าโค้ดไหนนะครับที่ยังใส่ได้และยังใส่ไม่ได้นะครับเราจะมาอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่งมาสมัครเล่นนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามานะครับเนาะก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเนาะว่าโค้ดไหนนะครับที่ยังใส่ได้บ้างและยังไม่ใส่ได้บ้างนะครับทุกคนก็ลองเอาไปใส่กันดูได้นะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นถ้าคนไหนอยากได้ในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็คืออาชีพชัยบอกนะครับถ้าอยากได้นะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมีแจกเร็วๆนี้นะครับทุกคนมาเราเริ่มมาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็คือ โค้ดแรกนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับ TRICKORTREAT นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวแรกนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนในส่วนโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ลองไปใส่ดูได้นะครับอาจจะเป็นโค้ดเก่านะครับทุกคนแต่ทุกคนลองเอาไปใส่ดูนะครับเนาะเพราะว่าพี่เคยใส่ไปแล้วพี่จะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่เพิ่งสมัครหรือว่ายังไม่เคยใส่โค้ดนะครับก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับเพราะว่าแต่ละโค้ดนะครับจะสามารถใส่ได้นะครับก็คือ1คนต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็คือ AFT นะครับแล้วก็ ERPARTY นะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ ในส่วนของแบบว่า จะพูดยังไงดีนะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดและยังใส่ได้ในปัจจุบันนะครับจะได้15เพชรนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเอาไปใส่นะครับก็รับไปเลยในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้ไปเลย15เพชรนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับส่วนคนที่เคยใส่ไปแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าถ้าคนไหนเคยใส่ไปแล้วนะครับก็คือต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เคยใส่ไปแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังมีอีกนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับก็คือ HA แล้วก็ L O แล้วก็ W นะครับเนาะแล้วก็ E นะครับแล้วก็ N นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับทุกคนเรียกได้ว่ากิจกรรมต่อไปนี้นะครับเที่ยงคืนนะครับเนาะก็จะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและจะมีทางด้านของมาแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคน PUMP นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับ KIN นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือ เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นโค้ดตัวเก่านะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากลองใส่นะครับก็ลองไปใส่ดูได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้แล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็คือโค้ดตัวนี้นะครับก็ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ H A แล้วก็ double L นะครับเนาะแล้วก็ O นะครับทุกคนก็ให้พิมพ์ตามพี่ไปเป็นแล้วกันนะครับแล้วก็ W นะครับแล้วก็ double E นะครับ N P นะครับเนาะ A R T E นะครับเนาะหรือว่า T Y นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นฮาโลวีนปาร์ตี้นะครับเนาะก็ถือว่าบางโค้ดนะครับอาจจะกลับมาใส่ได้ก็ได้นะครับเนาะก็ถือว่าใครจะไปรู้นะครับเนาะสำหรับแต่ละโค้ดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมาอยากได้โค้ดนะครับก็จัดไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับก็คือ KNOC KK NOCK นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวเก่านะครับทุกคนก็ลองไปใส่ดูได้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดที่หลายๆคนนะครับเนาะมองข้ามนะครับทุกคนถ้าคนไหนยังไม่เคยใส่ก็ลองไปใส่ทุกโค้ดได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะครับว่าบางโค้ดนะครับมันก็หมดอายุไปแล้วนะครับบางโค้ดมันก็ยังใส่ได้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามันหมดอายุไปแล้วนะครับก็อย่ามาโทษพี่ละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่มาอัปเดตโค้ดให้ดูทั้งหมดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับ H A double L แล้วก็ O double E นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะแล้วก็ N นะครับทุกคนก็เป็นโค้ดฮาโลวีนแล้วก็ S ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ S W O N นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับก็ลองไปใส่ดูได้นะครับเนาะสำหรับโค้ดฮาโลวีนนะครับทุกคนที่แบบว่าหลายๆคนเรียกร้องขอกันมานะครับเนาะอยากให้พี่อัปเดตนะครับวันนี้พี่มาอัปเดตให้นะครับส่วนเรื่องใส่ได้ไม่ได้นะครับเนาะทุกคนก็ลองไปใส่ดูได้นะครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรอยู่แล้วนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่ได้เสียอะไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านจุดนี้นะครับทุกคนก็ W W E นะครับแล้วก็ K แล้วก็1นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับก็เอาไปใส่ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ CAND นะครับแล้วก็ Y นะครับเนาะก็คือ Candy นั่นแหละนะครับทุกคนถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้โค้ดก็เอาไปใส่นะครับเนาะแต่อันนี้นะครับเป็นโค้ดสั้นๆนะครับเนาะเป็นโค้ดตัวเก่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับและถ้าพูดถึงเรื่องการแจกนะครับทุกคนก็คือเร็วๆนี้นะครับสำหรับอาชีพไซบอร์กนะครับเนาะก็เตรียมรอแล้วกันนะครับเนาะว่าจะแจกให้ใครนะครับเนาะสำหรับคนที่คอมเมนต์เท่านั้นนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของแบบว่าอาชีพไซบอร์กนะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเนาะพี่ขอบอกไว้เท่านี้เลยนะครับว่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนที่ไม่คอมเมนต์นะครับแสดงว่าคนนั้นจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับต่อให้ทำตามกติกาก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์เด็ดขาดนะครับเนาะเพราะว่าพี่แจกผ่านคอมเมนต์นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบในส่วนของการแจกโค้ดแบบนี้นะครับมาอัปเดตโค้ดประมาณนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าชอบนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะก็คือจะมีการแจกอีกเรื่อยๆนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอาชีพไซบอร์กนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็พี่จะมีการแจกให้นะครับหรือว่าอาชีพเอเลี่ยนนะครับเนาะก็จะมีการแจกให้นะครับทุกคนสำหรับอาชีพตัวนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ซื้อแจกให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าคนไหนที่เข้ามาแล้วถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย